สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Watt Chano ค่ะ วันนี้จะมาพาทำสลัดอร่อยๆจากมะม่วงน้ำดอกไม้สุกและมะละกอสุกค่ะซึ่งเป็นผลไม้ที่มีอยู่ในบ้านนะคะ นอกจากจะกินเป็นผลไม้สุกแล้วเนี่ยลองมาทำสลัดรวมกับผักอื่นๆดูบ้างนะคะมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ พริกหวานเขียวเหลืองแดงหั่นเป็นชิ้นๆหั่นเป็นชิ้นเล็กๆประมาณลูกเต๋านะคะ แตงกวาญี่ปุ่นค่ะหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าเช่นกัน อันนี้จะใส่แค่ครึ่งลูกค่ะ สัดส่วนเนี่ยมีมะละกอลูกหนึ่งมะม่วงลูกหนึ่งเนี่ยก็เยอะอยู่ ผักชนิดอื่นเนี่ยก็อาจจะใส่ไม่มากนะคะ มะม่วงลูกเนี่ยดูสีไม่สวยนะแต่ว่า เนื้อหวานมากเลย เป็นเป็นมะม่วงจากต้นเลยค่ะ สีไม่สวยเหมือนมะม่วงในตลาดนะคะ แต่เนื้อเยอะแล้วก็หวานมากด้วย เราก็จะนำมาหั่นนะคะปอกเปลือกดีๆแล้วก็ปอกเปลือกให้หมดแล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ ตอนแรกกะว่าจะจะทำตอนที่มะม่วงยังไม่สุกค่ะแต่ว่า แต่ทำไม่ทัน แต่ไม่ทันมะม่วงสุกเร็วมากเลย ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นมะม่วงสุกไปละ กินมาหลายอย่างแล้วกินเป็นมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงบ้างเป็น สมูทตี้มะม่วงบ้าง คราวนี้มาทำเป็นสลัดมะม่วงดูนะคะ ดูแล้วก็น่าจะอร่อยอยู่ ผักผลไม้เหล่านี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาปรุงเป็นสลัดดู วิธีทำถ้าเราไปทำเป็นคลิปเนี่ยตัดต่อ มันจะป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บก็เสร็จนะคะแต่อันนี้อันนี้จะไม่ตัด ทำตามนี้เลยค่ะตัด อันนี้จะทำแบบตัดน้อยที่สุดค่ะวิธีทำจะได้ครบถ้วน มะละกอที่ต้นค่ะ เนื้อก็ไม่ใช่ว่าจะสวยมาก แต่ก็ถือว่ารสหวานใช้ได้อยู่ เป็น เราถือว่าเป็นผลไม้ปลอดสารนะคะ อันนี้แบ่งกันกับกระรอก ลูกไหนที่กระรอกกินแล้วเราก็ไม่ เราก็ให้ยกให้เขาไป ลูกนี้เนี่ยเก็บมาก่อนที่จะถูกกระรอกกิน มีต้นสองต้นพอได้กินค่ะ เนื้อไม่ได้สวยมากแต่ว่ารสชาติก็ดีนะคะ ถือว่ารสชาติหวานพอสมควร
ผักเยอะและใส่แค่ครึ่งลูกก็พอ
ผักที่จะใส่สลัดเนี่ยนะคะ สังเกตดูนะว่ามี มีพริก พริกหวานก็จะมีรสหวาน มะม่วงและมะละกอนี่ก็หวานอยู่แล้ว แล้วก็จะมีผักที่จืดนิดนึงก็คือแตงกวา แตงกวาญี่ปุ่นเนี่ยจืดๆกรอบๆ เดี๋ยวเราจะใส่ผักเขียวเข้าไปค่ะ ดูเหมือนไม่เยอะนะคะ แต่เยอะ เดี๋ยวก็จะใส่ผักเขียว ผักสลัดสีเขียวนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเลย
ผักทั้งหมดที่ใส่เนี่ยเขาจะมีรสชาติของเขาเองอยู่แล้ว พอนำมาผสมกันก็จะทำให้รสชาติกลมกล่อมขึ้นค่ะ หอมหัวใหญ่เนี่ยจะออกฉุนๆ แต่ก็จะมีรสหวานนิดหน่อย เวลาใส่เนี่ยจะมีกลิ่นคล้ายๆยำนะคะ
ก็จะใส่มะนาวซีกหนึ่ง อันนี้เป็นพาสเล่ ใส่ให้หอมๆ จะออกหอมๆ แล้วก็ใส่ให้สวยงามด้วยอะค่ะ จะใส่วาซาบิด้วยนะคะ คราวนี้จะทำ ทำน้ำสลัดเนี่ย จะใส่วาซาบิด้วย ใช้น้ำมันมะกอกประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ แต่คราวนี้เนี่ย วัตถุดิบเราเยอะว่าจะทำสักสามช้อนโต๊ะแหละ เดี๋ยวจะเติมทีหลังปรุงรสไปก่อน ใส่เกลือนะคะ เกลืออันนี้เป็นเกลือหิมาลัย สามารถเอามาปรุงอาหารได้ ประมาณปลายช้อน ประมาณปลายช้อนชา ประมาณครึ่งช้อนชานั่นแหละ ตำรับเดิมค่ะ ไม่ได้ปรุงรสมาก อันนี้ใส่น้ำผึ้งเข้าไป ใส่น้ำผึ้งคราวนี้เนี่ยไม่ต้องใส่มาก เพราะว่าผลไม้ของเราส่วนใหญ่จะมีรสหวาน มีมะม่วงก็หวานอยู่แล้ว มะละกอก็หวานอยู่แล้ว เราจะใส่น้ำผึ้งไปประมาณ อันนี้ประมาณ อันนี้ครึ่งช้อน เดี๋ยวใส่อีกครึ่งช้อน ก็จะเป็นหนึ่งช้อนชา ประมาณหนึ่งช้อนชาก็พอค่ะ ให้มีรสหวานปลาแล่มปลาแล่ม ใส่พริกไทยป่นลงไปค่ะ คนๆๆให้เข้ากันนะคะ บีบมะนาวเพื่อเพิ่มความเปรี้ยว จูให้รสแหลมขึ้นมานิดนึงค่ะ มะนาวเนี่ยนะ เวลาบีบใส่กับมะม่วง มะม่วงและมะละกอสุกเนี่ย เขาจะ จะทำให้รสชาติเขาชัดขึ้นน่ะ มะละกอก็จะหวานชัดขึ้น มะม่วงก็จะกลมกล่อมขึ้น คราวนี้จะเพิ่มรสเผ็ดเข้าไปนะคะ ด้วยการบีบวาซาบิเข้าไป แล้วแต่ชอบนะคะ อันนี้ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อย มันจะได้ฉุนๆขึ้นจมูกนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ คนให้เข้ากันนะคะ ใส่ผักพลาสเต้สับ ผักพลาสเล่เนี่ยสับละเอียดมันจะแบบ มันจะหอมเข้ากัน เข้ากันกับน้ำสลัด โอ้นั่นไง ขอเติมน้ำมันเพิ่มอีกช้อนหนึ่ง เพราะว่าดูแล้วเนี่ย ผักเราเยอะ
เนี่ยค่ะ น้ำสลัดวันนี้ก็จะเป็นมีรสจัดนิดนึง เพราะว่ามีรสเผ็ดจากวาซาบิด้วยค่ะ
รสชาติก็จะพอดีกับการที่จะกินกับปลาแซลมอนทอดด้วยนะคะ คราวนี้เราก็จะมาผสมสลัดในชามผสมเลยนะคะ เริ่มจากการใส่พริกสามสีลงไป แตงกวาสด แตงกวาญี่ปุ่น ผสมกับน้ำสลัดเลยค่ะ คนคนคนให้เข้ากัน คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆเคยมีซองน้ำสลัดนะมาจากทางยุโรปเนี่ย เขาก็ง่ายๆก็คือเป็นผงๆ มันเป็นซองผงๆ แล้วก็เอามาผสมน้ำ แล้วก็ใส่เข้าไปในผักอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราปรุงใช้เองก็ได้ค่ะ ง่ายๆ ใส่มะม่วงสุกเข้าไปค่ะ เพิ่มความหวานให้กับสลัด แล้วคนให้เข้ากันเลยนะคะ มีเสียงเรียกร้องความสนใจ
สุดท้ายใส่มะละกอสุกลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ เยอะมากเลย น่าทานใช่ไหมคะ การทำสลัดเนี่ย ถ้าเราใส่ผักหลายชนิดนะคะ เราก็จะเสียเวลาหั่นนิดนึง แต่ว่ามันก็จะอร่อยมากอะค่ะ แค่นี้เราก็จะได้สลัดจานอร่อยแล้วค่ะ จะทานสลัดจานนี้พร้อมกับปลาแซลมอนทอดชิ้นหนึ่งนะคะ บีบน้ำมะนาวลงบนชิ้นปลาด้วยนะคะ จะทำให้เนื้อปลาเนี่ยมีรสกลมกล่อมขึ้นค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะได้สลัดจานอร่อยพร้อมทานแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ